โอ้โห คุณผู้ชมครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาดูไฮไลท์โคตรเดือดโคตรมันครับสำหรับการเพย์ออฟขึ้นไทยลีก ระหว่างแพร่ยูไนเต็ดกับพลังกาญจน์ครับ เกมแรกเนี่ยกาญจน์ชนะไปก่อน สามสอง นะครับ เกมนี้เนี่ยเหลือเชื่อครับ ออกสตาร์ทมากลายเป็นพลังกาญจน์ออกนำจากมาร่านะครับ ยิงตั้งแต่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับ เรียกได้ว่าสนุกและเดือดมากครับ
เปิดแรงเกินไปครับจะให้กับเวลลิงตัน เติมขึ้นมาได้ครับวราดอนเปิดลูกนี้แล้วตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ยิงสองนัดเลยครับวราดอนอุ่นอาจ
เป็นแบ็คที่เติมเกมรุกขึ้นมาแล้วดูวูบวาบเลยครับแล้วก็สุดท้ายนะครับขึ้นมาถึงเส้นหลังแตะมุมแคบแต่ว่าโอ้โหไปเฮกับแฟนบอลตรงนั้นกระหึ่มเลยครับแล้วได้ประตู ตีเสมอเร็วครับโอ้เวลายังเหลือเยอะนะครับ ประตูขึ้นนำของพลังการนาทีแรกประตูตีเสมอของแพร่นาทีที่สิบสองครับ โอ้รูปแบบของ ทั้งสองทีมเวลาเจอกันเนี่ย มีแนวโน้มจะยิงเยอะกันทุกเกมครับ เจอกันใน ลีกปกตินี่ แพร่นี่แพ้คาบ้านนะครับแต่ว่าถ้าบ้านพลังการพลังการก็แพ้เหมือนกัน <laughs> ดูว่าจังหวะแตะมุมแคบแล้วอืมไม่ดีครับจังหวะ ขาเซฟของประสิทธิ์พดุงโชค โดนเหลี่ยมแล้วกลายเป็นว่า อืมบอลปลิ้นเข้าประตูไปครับ อูแต่เลือกยิงอัดเข้ามาแล้วจริงๆเป็นคนที่ ยิงแรงอยู่แล้วด้วยนะครับทางวราดร ฉลับเท้า
มาทิอุสเปิดด้วยซ้ายเข้ามาแล้วได้มงโดนเซฟซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหยังสกัดไว้ก่อนมานี่ต้องบอกให้เพื่อน <laughs> ใจเย็นหน่อยครับ
คือดูเหมือนเพื่อนร่วมทีมจะเร็วไปหมดแล้วก็ มา การครองบอลเป็นรองครับปัดได้ปลายมือเลยครับ
โอ้โห เล่นต่อไปเลยครับ มาทิอุส เวลลิงตันครับหาเหลี่ยมแล้วสองลูกนี้อ้าวเป็นประตูครับโอ้โห แพ้ยูไนเต็ดแซงนำแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง
อืมประตูที่พวกเขาต้องการมาจนได้ครับ อู้โดนนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมแต่ว่าสุดท้ายพลิกกลับมาแซงได้ครับ อู้ขวาเต็มข้อหมดสิทธิ์เลยครับทางประสิทธิ์พดุงโชค อู้โดนแต่ละลูกนี้ ยิงแรงทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าครับแบบนี้สถานการณ์ทุกอย่าง เท่ากันหมดแล้วนะครับ
โอ้โหสุดๆครับ นี่ปัดไม่ออกนะครับด้วยพลังลูกยิงของเวลลิงตันสมิธ
จากจังหวะที่เล่นเร็วครับ แล้วเวลลิงตันดึงเข้าขวาแล้ว อาจจะโดนบังด้วยนะครับประสิทธิ์พดุงโชคปัดไม่ดีครับ โอ้โหฉลับครับ
อืม
บอลไปฉลับทางเจฟเฟอร์สันนะครับ บอลฉลับศีรษะเจฟเฟอร์สันแล้วมันเหินขึ้นนะครับ
ใช่ โอ้แซงนำเลยครับแพร่ยูไนเต็ด ยิงอีกแล้วครับ นี่ถือว่าเป็นรองดาวซันโวของไทยลีกสองนะครับถ้านับกันเฉพาะฤดูกาลปฏิทิตเลี้ยงตัดแล้วจะคืนหลุดไปได้ครับวรุษเปิดเข้ากลางแล้วซัดเอ้ายิงลูกนี้มาโดนไม่ดีครับโอ้โหเวลลิงตัน มาใส่พานเข้าไปแล้วครับแล้วซัดไกลก็ไม่เข้ากรอบครับ ลองยิงเลยครับทางละพลวิทย์
ขวาจากกัปตันทีมครับละพลวิทย์สุทธิเสนครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำสามหนึ่งจังหวะเปิดเสาสองแล้วซ้ายน่าจะไปโดนหน้าแข้งครับ อูเปิดน้ำหนักดีแล้วนะครับทางวรุษบุญสุข อู้กลายเป็น ยิงพลาดไปเองนะครับ
ถึงเส้นหลังเปิดเข้ากลางมาแล้ววิ่งมา ตั้งป้อมยิงข้ามคานครับโอ้โหมีโอกาสเหมือนกัน มามีเวลาด้วยครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายของวัฒนายิงเหินข้ามคาน
ไม่ยิงสวนตั้งแต่จังหวะแรกนะครับ ผู้เล่นของ แพร่ยืนประกบห่างก็เลย มีเวลาตัดสินใจอยู่นานพอสมควรแต่ว่า อู้ลูกนี้ถือว่ายิงได้น่าผิดหวังครับหลุดกรอบออกไปเยอะเลยนะครับ
เจฟเฟอร์สันต้องคืนหลังแล้วก็เป็นเสียงหวีดจบเกมในครึ่งแรกครับ สี่สิบห้า นาทีแรกที่ห้วยม้าสเตเดียมแพร่ยูไนเต็ดนำพลังการอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
ได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับจากมาร่าตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็สองประตูของแพร่ได้จากวรดรอุ่นอาจกับ ทางด้านของเวลลิงตันสมิธนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกัน
ขยับถอยมาเหมือนจะเป็นคนสังหารครับเวลลิงตันสมิธยิงลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้เข้าหน้าต่างนะครับโอ้โห
เห็นตะข่ายไหวๆนี่ โคศกยังเกือบประกาศได้เป็นประตู สามหนึ่ง ครับโอ้นึกว่าเสียบเสาแล้วนะครับว่าลูกยิงของเวลลิงตันสมิธดูมุมนี้ครับ อาจจะเห็นชัดเจนโอ้โหบอลมันเลี้ยวช้าไปนิดนึงนะครับ นี่แต่เหมือนประสิทธิ์ประทุงโชคก็เช็คแล้วนะครับ นี่ยังข้างข้างหลังนี่ยังเฮไปแล้วครับ
เปิดเข้ามาเอ้ารับหลุดแล้วจังหวะนี้ยิงตีเสมอเลยครับ โอ้โหไปกลับเลยนะครับนี่ สองประตูต่อสองครับโดยพงษ์พัฒน์ทำได้
อูจากที่เกือบจะได้ขึ้นนำสามหนึ่งจากฟรีคิกครับแล้วบอลสวนกลับมาเนี่ย กลายเป็นพงษ์พัฒน์ครับที่เบี่ยงตัวยิงเข้าไปเอาละครับตีเสมอ สองสอง อู้ถ้าแบบนี้ ความได้เปรียบมาอยู่ฝั่งของพลังการทีมเยือนเลยนะครับ
โอ้โห พงษ์พัฒน์หลิวรุ่งเรืองกิจนะครับ
โอ้สถานการณ์กลายเป็นฝั่งของทีมเยือน พลิกกลับมาได้เปรียบนะครับเพียบอลสวนกลับมาแล้วโอ้ปัดไม่ดีครับสุภวัฒน์ศรีโดไทย พยายามจะบล็อกแล้วนะครับแต่ว่าพงษ์พัฒน์เบี่ยงตัวยิงดีมากนะครับโอ้โหยิงดีนะหลบทันครับแม่ ทางอามาริโดตัวสำรอง สกัดไม่ทันครับทางวราดร
คือมีตัวเป้าอย่างอามาริโดจูเนียร์ลงไปนี่ไปทำให้ผู้รักษาประตูเสียจังหวะได้ครับสุภวัฒน์ เซฟมาเข้าทางพงษ์พัฒน์พอดี
พอ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเป็นเหมือนกับ สี่ สาม สาม รูปเกมก็ดีขึ้นเพราะว่า ตั้งแต่ตอนที่แพร่ขึ้นนำ สองหนึ่ง เกมของพลังการช็อตไปเลยนะครับในช่วงครึ่งแรก
โอ้นี่ครับแฟนของ พลังการนะครับ ก็พงษ์พัฒน์กลับมาเล่นตำแหน่งถนัดคือด้านด้านขวานี่แหละครับ ครึ่งแรกอาจจะกึ่งๆว่ามีวัฒนา เป็น ตัวประจำการนะครับ
อืมจะทำยังไงต่อครับทางโค้ชธงชัยรุ่งเรืองเลิศหรือว่าโค้ชดาร์ต
โอ้โห
แต่ว่าเวลายังยังเหลือเยอะนะครับ
แล้วพลวิทย์ไปคุยกับผู้ตัดสินต่อพงนะครับ ต้องเหนื่อยต่อครับแพร่ยูไนเต็ด จบแบบนี้พลังการ F C ครับจะได้เลื่อนชั้น
ก็เป็นคู่ที่การันตีครับว่ายิงกันเยอะแน่นอน แม่เกมนี้นี่สี่ประตูไปแล้วนะครับ นัดที่แล้วห้าประตู อื
อืม
มน่าจะมีจังหวะปะทะกันตรงนี้ครับ โอ้สองสองจังหวะติดๆกันเลยนะผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อนะครับ แล้วมาร่าเปิดเข้ามาจังหวะปัดบอลพลาดมาเข้าทางครับ คือผู้ตัดสินก็เช็คแล้วนะดูไม่มีอะไรครับครับ
คือ ใช่ครับ ก็มาร่าเนี่ยไปชาร์จก่อนนิดนึงแต่ว่า แล้วก็เหลืองแดงครับโอ้โหสุชาว โดนไล่ออกนะครับ พวกนักเตะ แพ้ที่ต้องไหว้ครับ
วายให้ออกเพราะว่าจะเร่งอะครับ
แต่ว่าแหมจะไปฮึดฮัดกับพี่กบก็ แต่ว่า
โอ้
ก็ต้อง
ก็ดูเข้าช้าจริงๆครับ
ครับ ฟาวแน่ครับแบบนี้
อืมคือ มีติดใบเหลืองอยู่แล้วด้วยนะครับว่า ทางสุชาว อืมอาจจะเรียกว่าไม่ไม่เป็นผลนะครับมา เราดูจากจังหวะเข้าก็ดูช้ากว่าหนึ่งจังหวะ
จะไม่ยอม
คือพอไม่ออกเนี่ยเกมมันก็ช้าแพร่ก็อยากจะเร่งครับนี่ครับปาทิอุสกับมาร่า เริ่มเดือดนะครับเกมตอนนี้ คนที่อยากจะกลับมาเล่นให้เร็วที่สุดคือวราดรครับ คือถ้าเกม หยุดแบบนี้นี่ เข้าทางพลังการนะครับ อืมเป็นเหลืองที่สองครับของสุชาวนุชนุ่ม
เหลือสิบคนนะครับ นี่ยัง
บริการส่วนตัว
วราดร เชิญหลายครั้งแล้ว ขอถอดตอนนี้ด้วย